จากที่คุณเห็นมิยูตัวน้อยกำลังทำวิทยายุทธย้อนกลับไปสักครู่ Welcome Welcome นี่คือมินิเกมเล็กๆจาก Blue Archive เซิร์ฟญี่ปุ่น ซึ่งผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแต่อะไรจะมาหยุดยั้งความอยากเล่นของผมได้วะและแน่นอน ผมจะเลือกตัวละครที่relate กับผมได้มากที่สุด นั่นก็คือมิยุ เพราะว่าที่ของเธอคือถังขยะ เหมือนกับผมเลย Hello World นี่คือมิยุมิยุน่ารัก โอเค อิคิมาโชทำไมกันนะ เกมหลักก็น่ารักแล้วมินิเกมมันถึงได้น่ารักขนาดนี้ มันเล่นยังไงวะเนี่ยฮะผมไม่เคยเล่น getting over it ครับ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงน่ารัก โอ้ย ตายเถอะทำไมถึงน่ารักขนาดนี้วะฮึบปีนแครอททำไมถึงมีแครอทอันเท่านี้มาอยู่ตรงนี้เลยว่าช่างมันเถอะครับ เฮ้ย ปีน เย้ เก่งมากมิยุ โอเค ต่อไปก็ได้เวลา ปีนก้อนหิน โอเค ดันตัวเองขึ้นไป เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ขึ้นไปสิมิยุอ่ะโอเค เอาใหม่ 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 ถึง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 เฮ้ย ฮึบ ฮึบไอ้ยะเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้ว เก่งมากมิยุนั่นละต่อไปก็ข้ามไปฝั่งนู้นเอ้ยยะมิยุแขนโคตรแข็งแรงครับ ไปเร็ว ขึ้นไป ขึ้นมาลูก ขึ้นมา เรียบร้อย ขึ้นมาได้แล้ว เก่งมากเจ้าหนู โอเค ต่อไปก็ข้ามไปฝั่งนู้น กูข้ามยังไงเนี่ย โอเค ดีตัวฮึบยอเย่ขึ้นมาได้แล้ว เก่งมากมิยุ โอเค โอเค จะว่าไปทำไมพวกเธอถึงตัวเล็กแล้วเก้าอี้ใหญ่ น่าจะไม่ต้องถามว่าความน่ารักมันไม่จำเป็นต้องมีคำตอบครับพวกคุณ ขึ้นไงวะเนี่ย กูขึ้นไงอะอ๋ออ๋อฮึบฮึบฮึบเฮ้ยสวยเย่ขึ้นมาได้แล้ว ต่อไปอึบขึ้นสูงอีก สูงอีก โอเค ค่อยๆค่อยๆอย่ารีบ อย่ารีบอย่าตก อย่ารีบ สวยฮึบโอเค สวยงาม เย้ อนาคตเธอสดใสมากเลยมิยุ ตรงข้ามกับผมเลย เฮ้ย เย่ขึ้นได้แล้ว เก่งมากมิยุฮึบเย่แล้วขึ้นมาระดับเดียวกับเมฆแล้ว ประมาณนี้นะมิยุ เย่ฮะ เฮ้ย เย่สายลุงวู้โอ้โห เฮ้ยไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึง เวรละต้องดีตัวไปไอ้เจ้าเฮ้ยเจ้ายาเกือบโอ้โหเมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบ โอเค เก่งมากมิยุ เย้สายลุง สดใสสดชื่นมาร์ชเมลโล่ what the fuck ฮึบย่าเย่เก่ง นอกจากมิยุจะเก่งคนเล่นก็เก่งเหมือนกันครับอู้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 รัวเลยว่ะ ลงไปเลย เย่ไอ้เฉียลงสิเออเย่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 โอ้มิยุจะเป็นผู้พิชิตฟากฟ้าครับ โอ้แครอทไซส์กำลังพอดี สู้เขามิยุจัง ฮึบเย่ขึ้นได้แล้วดู it ฮึบ โอเค ติดอยู่นิดหน่อย yeah great job ฮะ โอ้ fuck อ้า โอ้เย่มิยุมาถึงยอดแล้ว เย่ ยอดมาไอ้ติด ฟาดแบกมึงอะไรเล่า เย่ เย่หิวนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับถึงแม้ว่าระหว่างทางมันจะนั่งหงุดหงิดมากๆก็ตาม <laughs> ฮึบเย่เก่งมากมิยุ โอเคอึบไปใช่ไหม ฟังไว้นะพวกคุณตราบใดที่ใจผมยังสู้น่ะผมจะยังไม่ยอมแพ้หรอกนะมิยุจังก็เช่นกันใช่ไหม มิยุจังยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหม ในเวลาที่ผมจะต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วเมาส์ปากกา Let's go เมาส์ปากกาได้ถูกเสียบมาเราจะลองดูกันว่าเมาส์ปากกา อ๋อเชียร์เมาส์ปากกามันแย่กว่าเดิม <laughs> ขึ้นแล้ว เย้มิยูจังเก่งมาก เย้ เย้ โมเอ เฮล ฮ่า finally นี่มันโลกอะไรครับมาริโอเหรอครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เย้แคมกระต่ายเห็ดนี่คงไม่ใช่เห็ดที่พวกเธอกินเข้าไปใช่ไหมแบบมันทำให้เธอเกิดอาการแบบนี้เพราะเห็ดเหรออันนี้พวกเธอ on high ใช่ไหมเนี่ยแบบกำลังเมาน่ะเย้ขึ้นมาแล้วไอเห็ดหัวสีฟ้านี่มันเหมือนกับหัวถุงยางเลย what the fuck ขึ้นไปมิยูเก่งมากนั่นมันนี่มันข้างบนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ ไอแท่งนี่มันคืออะไรแท่งนี่ไม่ใช่ดิวโดนี่มันคืออะไรสำนักงานวาลคิรี่เหรอครับ โอเคมิยูจังตั้งสมาธิไว้รวมถึงผมด้วยตั้งสมาธิไว้ผมว่าผมทำได้คุณว่าผมทำได้ผมว่าผมทำได้โอเคเรามาต่อกันดีกว่า Let's go เอยเอยขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ฮะสุดยอดมากมิยู มิยู เอ้ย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 คณะเดี๋ยวคุณคณะคุณมายังไงครับ คณะจังคณะจัง คณะจังจะขึ้นไปด้วยเหรอขออนุญาตเอาปืนตีหัวคณะจังแล้วก็ขึ้นมาบนนะครับลาก่อนคณะจัง คณะจับปืนเร็ว คณะจับปืน คณะจับปืนสิขึ้นมา <laughs> ถ้า หยุดทำลายคณะกันได้แล้วไอ้พวกเวนตะไล ตก เย้ ขึ้นมาแล้วมีอยู่นั่นละขึ้นมาแล้ว yes มิยุ <laughs> อาจารย์ เย้22 นาทีไหนเขาลองใหม่
ラビット2。
คุณซากิไปแล้ว คุณซากิฮอฮอฮอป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 ย่าฮือฮ่าฮ่อฮือฮ่าฮ่อฮือฮ่าฮ่อซากิจังน่ะเก่งอยู่แล้วเป็นไงล่ะสวย เก่งมากซากิจังหัวผมคนสวนกระต่ายจะมาล้างบัง เชียร์ซัมชิดอะโอเคบอลลูน ผม